แบงค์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 ครับแบงค์แบงค์มาแอบตรงนี้มาแอบตรงนี้เร็วมาแอบตรงนี้แอบตรงนี้เร็ว
จะเอ๋ได้เหรอ ฉลาด แม่แม่หาหมามาไม่เจอหรอกแม่แม่หาหมามาไม่เจอหรอก แม่แม่หาหมามาไม่เจอหรอก แม่หาหมามาไม่เจอหรอก เฮ้ยแม่แม่หาหมามาไม่เจอหรอก
ไปแอบไปไปแอบพี่เจี๊ยบไปเร็วไปแอบพี่เจี๊ยบตรงนี้เร็วเร็วเร็วไปเร็ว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 พี่เจี๊ยบยังหาไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง แม่แม่หาหมามาไม่เจอหรอก
น้องแบงค์ไปแอบเร็วไปแอบเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไป
แม่แม่หาหมามาไม่เจอหรอก
ลงจากรถไป
อาจารย์ สวัสดีค่ะ เออห่อห่อก่อนเร็วห่อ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  ห่อห่อ
แบงค์มาหลบตรงนี้ดิแบงค์
เฮ้ย เจี๊ยบเจี๊ยบมีเด็กมาใจ
ไอ้แบมมาใจร้อนรู้ไหม มันจะไปหาไงแต่แบงค์มันนั่งรอ อุ้ย ไม่เอาไม่จับไม่จับแบงค์ไม่จับ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ